สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิวซีรีส์งานวิจัยอิสระตั๊กแตนตำข้าวสีอีวาศูนย์หนึ่ง ครั้งนี้เรากลับมาอยู่กับพาโมเดลจากค่าย Fujimi ในรายงานวิจัยอิสระอีกแล้วนะครับ ซึ่งในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นคามาคิริหรือตั๊กแตนตำข้าวนั่นเองนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคนเราจะมีตั๊กแตนตำข้าวสี่ศูนย์หนึ่งไปทำไมสำหรับหน้ากล่องเนี่ยนะครับเขาก็จะทำมาเป็นดีไซน์เดียวกับที่ผ่านๆมานะฮะ ก็คือจะเป็นรูปของตัวโม แล้วก็จะมีรูปของศูนย์หนึ่งอยู่ด้านหลัง ส่วนด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีบอกกิมมิคคร่าวๆว่าสามารถกางปีกได้ แล้วตรงนี้ก็จะมีเขียนบอกนะครับว่าฮันโยคามาคิริกะตะเคเซนเฮคิโทโจหรือก็คืออาวุธพิฆาตอเนกประสงค์รูปแบบตั๊กแตนตำข้าวนะ ส่วนด้านบนกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีบอกเหมือนเดิมว่าจะมีคุณมิสโตะมาแนะนำการประกอบในคู่มือนะฮะสำหรับกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปแกะดูแผงข้างในกันคร่าวๆนะว่าจะเป็นยังไง เมื่อแกะออกมาจากกล่องเราก็จะมีแผงทั้งหมดอยู่ประมาณนี้นะฮะ เท่าที่ประกอบพาโมซีรีส์นี้มาตัวนี้ถือว่ามีแผงเยอะสุดเลยนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูคร่าวๆทีละแผงนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น part ส่วนขาหน้าที่เป็นเคียวนะครับ ก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้ แล้วอันนี้ก็จะเป็นในส่วน part ขาหลังนะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น part หัวที่ทำ detail ออกมาได้ค่อนข้างสวยอยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น clear part ของปีกตอนกลางนะครับเขาจะทำ detail มาเป็นเส้นๆแบบนี้นะค่อนข้างสวยเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นพวกลายที่เป็น detail ของศูนย์หนึ่งตามตัวนะครับ แล้วก็พวกลายเส้นสีเขียวสำหรับแผงคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าหลังจากประกอบเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โดยรวมนี่ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ ดูคล้ายกับของจริงมากเลย ถ้าไม่ติดว่าเป็นสีม่วงเขียวคือจะดูเหมือนมากเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมมาจุดขยับกันนะครับ มาเริ่มดูที่ส่วนหัวนะครับ พวกลายสีเขียวตรงหน้าแล้วก็ที่ดวงตาเนี่ยเป็นสติกเกอร์หมดเลยนะครับ อันนี้เนี่ยผมรู้สึกเสียดายมากเลยนะครับ อยากจะให้เขาลงสีมาให้หรือทำเป็นแยก part มาดีกว่านะครับ พอเป็นสติกเกอร์แล้วมันก็จะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่เรื่อง detail ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเหมือนเดิมเลยนะฮะ ส่วนจุดขยับนะครับที่หนวดนี่ก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้สามร้อยหกสิบทั้งสองข้างแบบนี้ ช่วงคอก็จะเป็น ball joint นะครับ หมุนไปซ้ายไปขวาได้สามร้อยหกสิบเอียงซ้ายเอียงขวาได้ ก้มได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็เงยได้ถึงขนาดนี้ และช่วงขาคู่หน้าที่เป็นเคียวนี่ก็จะมี detail ลายสีเขียวเหมือนแขนของศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็มี mark สัญลักษณ์อีวาศูนย์หนึ่งอยู่ตรงนี้ ซึ่งลายทั้งหมดที่เห็นนี่ก็เป็นสติกเกอร์เหมือนกันนะฮะ แล้วจุดขยับช่วงต้นขานี่ก็จะยกขึ้นยกลงได้สามร้อยหกสิบแบบนี้นะฮะ แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้สามร้อยหกสิบ ตรงข้อพับที่เคียวนี่ก็จะเป็น single joint นะครับ งอได้ถึงขนาดนี้ ตรง part เคียวด้านนอกนี่ก็ยกขึ้นยกลงได้แบบนี้ มาจากด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ที่ข้างหลังนี่ก็จะมี detail เป็นลายที่คอแล้วก็ที่ลำตัวของศูนย์หนึ่งมาอยู่ตรงนี้ก็เป็นสติกเกอร์ทั้งหมดเลยนะฮะ ส่วนจุดขยับช่วงลำตัวก็จะเป็น ball joint นะครับ หมุนไปซ้ายไปขวาได้สามร้อยหกสิบ ยกขึ้นยกลงได้ค่อนข้างจะอิสระนะครับ และที่ปีกนี่ตอนนี้จะติดเป็น part แบบตอนกำลังหุบปีกอยู่นะครับ ก็จะสามารถถอดออกมาได้แบบนี้ ด้านในก็จะมี detail อยู่แบบนี้ เขาก็จะทำมาเป็น part สีม่วงแล้วก็แยกกับสีเขียวตรงกลางนี่นะครับ ก็จะดูเหมือนกับลำตัวของอีวาศูนย์หนึ่ง และที่ช่วงท้ายนี่ก็จะมี detail เป็นลายกระดูกสันหลังของศูนย์หนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะมีจุดขยับที่ช่วงท้ายนี่นะฮะ เป็น ball joint ขยับได้แบบนี้มาจากด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมี detail ของเนื้อตั๊กแตนอยู่นะครับทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลย ส่วนขาหลังทั้งสี่ข้างนี่นะครับ คือเหมือนกับตัวด้วงคาบุโตะเลยนะครับ ก็คือเขาไม่ได้ทำมาให้มันสามารถขยับได้ ทุกข้อนะครับ จะขยับได้แค่ต้นขาเป็นบอจอย ยกไปข้างหน้าข้างหลังหมุนไปซ้ายไปขวาได้แบบนี้ ซึ่งก็จะเหมือนกันทั้งสี่ข้างเลยนะฮะ แล้วที่ขานี่ก็ยังมี detail เป็นลายสีเขียวเหมือนกับศูนย์หนึ่งอยู่แบบนี้นะครับ เทียบกับ robot ทามาชิกันดั้มก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ หัวของตั๊กแตนนี่ก็จะสูงที่ประมาณเอวของกันดั้ม แต่นี่ก็วัดจากเวลาที่ยืนสี่ขานะครับ ถ้าเกิดจับตั้งขึ้นเนี่ยตั๊กแตนก็สูงกว่ากันดั้มพอสมควรเลยนะครับเทียบกับ robot ทามาชิอีวาศูนย์หนึ่งก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ ตอนที่ยืนสี่ขานี่หัวของตั๊กแตนก็จะสูงที่ประมาณต้นขาของศูนย์หนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าวัดจากแนวตั้งก็จะสูงพอๆกับอีวาเลยนะครับ เทียบกับสารพัดสัตว์สี่ศูนย์หนึ่งที่เคยออกมาในรายงานวิจัยอิสระของค่าย Fujimi ก็จะต่างกันประมาณนี้นะฮะ ในเรื่องของขนาดเนี่ยตัวกุ้ง crayfish ก็ยังใหญ่ที่สุดอยู่นะฮะ แต่เรื่องความยาวเนี่ยตั๊กแตนนี่ก็จะยาวพอๆกับกุ้ง crayfish เลย พอมายืนเรียงกันแบบนี้ก็ดูสวยแบบแปลกๆดีเหมือนกันนะฮะ ส่วน option part ที่ให้มานะครับก็จะมีปีกชั้นนอกตอนที่กลางหนึ่งคู่ ซึ่ง detail ลายสีเขียวนี่ก็เป็นสติกเกอร์ทั้งสองข้างเลยนะฮะ ปีกชั้นในตอนกลางหนึ่งคู่ ก็จะทำมาเป็น clear part แล้วก็มี detail เป็นเส้นแบบนี้นะฮะ ลองให้ถือหอกคาซิอุสดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ เนื่องจากว่าดีไซน์ขาคู่หน้าของเขาจะไม่ใช่มือแต่ว่าเป็นเคียวแบบนี้นะครับ ก็เลยจัดท่าให้ถืออาวุธค่อนข้างลำบากอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่ด้วยความพยายามก็พอจะถือได้ประมาณนี้นะครับ ลองเปลี่ยนมาใช้ part ปีกตอนกลาง แล้วก็ pose ท่าเหมือนกำลังบินอยู่ก็จะได้แบบนี้นะฮะ ก็ถือว่ายังดีนะครับที่เขาก็ยังอุตส่าห์ให้ option part ปีกตอนกลางมาด้วยนะครับ อย่างน้อยก็ช่วยให้มีลูกเล่นเพิ่มเอามา pose ท่าบินได้แบบนี้นะฮะ ลองเอาศูนย์หนึ่งมาขี่ตอนกำลังบินดูก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ให้อารมณ์เหมือนช่วยเป็นยานพาหนะให้ศูนย์หนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าด้วยขนาดแล้วนี่จะดูเหมือนทรมานสัตว์ไปนิดนึง ลองเอามา pose เหมือนกับว่าศูนย์หนึ่งกำลังออกคำสั่งให้เหล่าสรรพสัตว์ของเขาออกไปสู้ดูก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็ดูเท่กว่าที่คิดไว้นะฮะ มีหลายๆตัวแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะ เอามาเล่นแบบนี้ได้ ดูหลากหลายสไตล์มากเลยนะครับ สารภาพตามตรงเลยนะครับว่าไม่รู้จะเอามา pose อะไรดีแล้วนะครับ ก็เลยลองเอามา pose เป็นอีวาศูนย์หนึ่งขี่ช้างจับตั๊กแตนศูนย์หนึ่งดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ เออ เออ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะครับ เออก็สำนวนไทยวันละคำวันนี้ก็เสนอคำว่าขี่ช้างจับตั๊กแตน เป็นยังไงกันบ้างครับกับพลาโมตั๊กแตนตำข้าวสีอีวาศูนย์หนึ่งจากรายงานวิจัยอิสระของค่าย Fujimi ตัวนี้ ส่วนตัวแล้วนะครับผมรู้สึกเหมือนกับทุกตัวที่ผ่านมาเลยนะครับ ก็คือเพื่อตัวนี้เป็นตัวที่สี่ในรายนี้ที่ผมเล่นแล้วนะครับ ก็ยังคงไม่เข้าใจอยู่ดีว่าคนเราจะมีตั๊กแตนตำข้าวสีอีวาศูนย์หนึ่งไปทำไม แต่ถ้าเกิดว่าไม่นับเรื่องนั้นเนี่ยผมว่าก็เป็นพลาโมแมลงที่ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับเพราะ detail ตามตัวทำออกมาได้ค่อนข้างละเอียดเลยนะฮะถ้าเกิดใครที่มีฝีมือทำสีนะเนี่ยผมว่าทำให้ออกมาเหมือนกับของจริงได้ไม่ยากเลยนะฮะแล้วก็เผื่อว่าใครที่เก็บศูนย์หนึ่งเป็นหลักแล้วก็อาจจะเบื่อศูนย์หนึ่งที่เป็น อี วา นะครับซื้อไปลองเล่นดูขำๆก็ได้นะครับจะได้มีเพิ่มในคอลเลกชันศูนย์หนึ่งที่ไม่ใช่ อี วา สำหรับคะแนนนะผมจะขอให้ไปที่ หกเต็มสิบครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันดีอะไรมากนะครับ ยังคงรู้สึกเสียดายเหมือนกับตัวอื่นๆที่ผ่านๆมาอยู่นะฮะ ก็คือเรื่องของพวกลายสีเขียวแล้วก็ detail ของศูนย์หนึ่งหลายๆส่วนที่เป็นสติกเกอร์หมดเลย ก็ยังอยากจะให้เขาทำสีมาให้เลยมากกว่านะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องจุดขยับที่ขานะฮะ ถ้าเกิดว่าขยับได้ทุกข้อเนี่ยจะดีกว่านี้มากเลยนะครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับตั๊กแตนตำข้าวสีอีวาศูนย์หนึ่งตัวนี้ หรือว่าจะเกี่ยวกับของที่เป็นอีวาศูนย์หนึ่งที่ไม่ใช่อีวา อนาคตอยากจะเห็นของแปลกๆอะไรอีก ส่วนตัวผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าผมรอที่จะเล่นแมลงสาบอยู่นะฮะหรืออยากจะติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับสุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็ยังสามารถกด Super Thanks เพื่อช่วย support ค่าน้ำค่าไฟให้กับช่องได้ด้วยนะครับส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่เสาร์หน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ